นอกหาอะไรได้ง่ายมาก แต่ถ้าจัดในกรุงเทพเนี่ย จะยาก
พื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
จัดในอำเภอบางสามหมอบ้านคุณกี้ที่เดียวเลยค่ะ ต้องขอประทานโทษมากๆเลย แต่ว่าจะบอกออกตัวเลยว่าจัดที่เดียวจริงๆทั้งมั่นทั้งแต่งที่เดียวแล้วก็ ที่ทำไปไม่ทำเพื่อ อันนี้ออกตัวว่าที่ทำไปที่แต่งงานไม่แต่งเพื่อทุกคนแต่งเพื่อคุณแม่คนเดียวของพ่อค่ะ
ใช่
เพราะว่า
ทำตามประเพณีของคนไทย
ตามประเพณีเพราะว่าใจจริงเราสองคนไม่อยากแต่งงาน ไม่อยากแต่งงานว่าอยู่กันมาจน นานพอที่จะเป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วก็ ไม่อยากทำน้ำพริกอะไรแม่นาง
มีสินสอดเยอะไหมคะ
ไม่มีสักบาท เป็น คือหนูเคยคุยกันเมื่อคราวสงกรานต์ปีที่แล้วค่ะคือบู้ก็พูดเลยว่าแม่ ถ้าแม่แต่งงานแม่จะเอาเงินกับบู้เท่าไหร่บู้มีเท่าไหร่นะคะ
70,000ครับแม่
มี 70,000แม่เลยบอกว่างั้นเอา70,000อ่ะไว้ดูแลตัวเองเถอะ แล้ว ตุ๊กกี้ก็นั่งแบบนั่งคุยกับแม่ว่าแม่ฟังหนูนะหนูมีเหตุผลอย่างหนึ่งจะเล่าให้แม่ฟัง ยิ่งเราจัดใหญ่มากเท่าไหร่ ยิ่งเรา พูดถึงสินสอดมากเท่าไหร่คนหนักใจคือบู้
ใช่
แม่ใช่ไหมว่าบู้จะไปหาเงินที่ไหนถ้าแม่เรียก10 ล้านด้วยความเป็นตุ๊กกี้ที่มีนามสกุลชิงร้อย เรียก10 ล้านมาแม่เชื่อไหมว่าไอ้เงิน10 ล้านอ่ะ9 ล้านเป็นของหนู
ต้องไปกู้ยืม
ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาอีก
ใช่
แม่ก็แม่ก็แม่ คุณพ่อที่แข็งแรงหนูก็เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะแม่ต้องเราต้องปกป้องคนที่เรารักหนูไม่อยากให้คนนินทาบู้หนูไม่อยากให้คนว่าบู้แล้วก็เพราะทุกวันนี้ขนาดยังไม่แต่ง พอมีอะไรนิดหน่อยบู้ก็จะโดนรังแกเรื่องคำพูด
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วก็
เราไม่สามารถไปพูดตอบโต้ได้กับคนที่เขามองเราไม่ดีไง
ใช่ก็เลยว่างั้นตัดขาแม่ก็เลยว่าให้ไม่เอาสักบาท แต่ว่าที่แต่งต้องแต่งให้แม่นะคือแต่งให้แม่ไม่ให้คนในหมู่บ้านว่าแม่ว่าแม่มีลูกสาวแต่ไม่ได้ค่าสินสอดเลยไม่ได้จัดงานแต่งงานเลยก็เลยเอาให้หนูทำให้ เราอยู่ด้วยกันมา9 ปีแล้ว
เราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานมากแล้วนะฮะ
เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่ที่เริ่มทำงานเวิร์คพอยท์ได้2 เดือน
ช่วงนี้ยังไม่ได้เตรียม
ยังแต่ว่าแต่ถามว่าหนูคิดมีในสมองไหมว่าจะจัดงานเป็นยังไงจะจัดที่ไหนมี คือ ถ้าจัดที่อุดรธานีความสะดวกสบายของหนูเยอะมาก หนูจัดงานใหญ่แค่ไหนก็ได้ด้วยจำนวนคนที่จำกัดด้วยแล้วก็ ง่ายสถานที่ทุกอย่างฟรีหมดหนูโอเคมากกับการที่ทำที่บ้านนอกค่ะ ซึ่ง
การจัดใหญ่ๆมันเหมือนเอาเงินมาเสียกับเรื่องที่ไม่สมควรเสียเพราะมันไม่ได้ซื้อความรักขึ้นมาใหม่มันก็เป็นเหมือนเดิมทุกวัน
หนูเอาพูดตลอดว่าถ้าเกิดว่าจัดงานใหญ่เราก็เป็นผู้เดิมขอให้จัดงานเล็กเราก็เป็นผู้เดิมเพราะฉะนั้นก็เอาที่มันสบายใจของคุณพ่อคุณแม่
ใช่ ครับ
มาพูดกดดันไหมคะเพราะว่าบางคนจะมองว่า
ผมไม่ค่อยรู้สึกเรื่องพวกนี้นะเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดไงและผมก็คิดว่าผมทำด้วยความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งที่แบบอยากทำอยากรับผิดชอบในส่วนที่ต้องรับผิดชอบเพราะว่ามันต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ครับ
คือหนูเชื่อว่าสิ่งที่หนูคิดในสมองหนูตลอดเวลาที่หนูเริ่มเป็นตุ๊กกี้ที่มันมีชื่อเสียงแล้วหาเงินได้ไม่ง่าย ๆ แบบเนี้ยหนูเริ่มคิดเลยนะ คิดไม่ได้คิดแทนตัวเองด้วยหนูเป็นผู้หญิงและหนู มีตำแหน่งและชื่อเสียงหนูคิดแทนบูบูตลอดเวลาหนูจะทำยังไงก็ตามที่จะให้คนว่าบูได้ หนูจะปกป้องตรงนี้คนที่หนูรักตรงนี้ให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเวลาหนูจะทำอะไรก็ตามที่มันดูยิ่งใหญ่ แล้วทำให้บูดูดอกไม่ทำเลยหนูจะทำอะไรก็ตามที่เราไปด้วยกันรู้สึกว่าเรารักกันมาโดยที่ตุ๊กกี้ไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นแล้วเวลาหนูมีอะไรหนูนึกถึงนี่แหละ ต้อง ซึ่งมีหลายประเด็นมากที่ทำให้หนูคิดก็คือว่าพอบูแต่งตัวดีมีนั่นมีนี่เวลาโพสต์อินสตาแกรมคนจะว่าพูดว่าก็ตุ๊กกี้ก็ตุ๊กกี้ก็ตุ๊กกี้นี่แหละจุดนี้ทำให้หนูรู้สึกว่า หนูใช้เครื่องบินแล้วขับได้นะ เพราะคนของหนูนี่แต่หนูไม่ใช้เครื่องบินให้มึงขับ นี่แหละนี่คือทำทุกอย่างให้คน
แล้ว ทำไมคนที่เขาชอบว่าเราเนี้ยทำไมเขาไม่มองว่าการที่เราแต่งตัวเนี่ยเรามันผูกเนื่องด้วยอาชีพของเราคือเราขายเสื้อผ้าเราก็ต้องแต่งตัวตามแฟชั่นตามกระแสเพราะว่าถ้าเกิดเราแต่งตัวไม่ดีใครจะมาซื้อของกับเราถูกต้องไหมฮะ
ก็เหมือนคนขายพรีเซนเตอร์ยาสระผมเป็นรังแคนั่นแหละ
อ่าก็เหมือน
อันเดียวกันเลย
ถ้าเกิดเป็นคนใส่คนขายเพชร ใส่เพชรปลอมมันก็
เดียวอันเดียวกัน
อันเดียวกันครับ
เป็นเรื่องค่ะ
แต่คนไทยเขาไม่ชอบมองเรื่อง
แต่รู้แต่งแน่รู้แต่งแน่
น้อยน้อย
นี่คือสื่อก็ไม่มีโอกาสได้ไปงาน
ไปมีรถทัวร์มารับ
แล้วตัว2 คันนะ
มีรถทัวร์ <laughs> คุณพ่อมารับแล้วก็ไปขึ้นที่เดียวกันคือเวิร์กพอยต์
นักข่าวที่สนิทสนิทเราก็ให้ขึ้นนั่งหลังคาจะได้สบายไงเย็นๆไม่ต้องอึดอัดกับใคร
นักข่าวสนิทก็คือหลังคาและข่าวที่แบบโอเคหน่อยถามดีตอบดีไม่มาให้เราถือไมค์ให้ก็จะนั่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย มีค่ะมีไปแล้วก็มี ไปรับไปส่งเลยแล้วก็มีโรงแรมให้เนี่ย ที่ทำข่าวนะคะ
แต่ถ้าเกิดสนิทนอนนอนบนรถนะ
ถ้าสนิทนอนบนรถ
ครับครับ
รถทัวร์นี่คือรถทัวร์พ่อนั่นเอง
รถคุณพ่อหนูเอง2 คัน standby นี่นักข่าวที่เป็นทีวีกับนักข่าวที่เป็นสิ่งพิมพ์แยกกัน
ปลายปีหน้าเลย
ไปปีหน้า
แล้วจะมีน้อง
อะไรนะคะ
เขามีน้องสาวอยู่แล้วครับผม
โอ้
อ๋อ
เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยตอบคำถามคนที่กำกวมคือพูดไปเลยมีลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามีลูกไหมเหรอคะหนูพูดตลอดเวลาหนูเป็นคนไม่ชอบมีห่วง คือด้วยหนูเลี้ยงหลานสาวหนูฝาแฝดมาตั้งแต่3 เดือน แล้วความห่วงก็คือโตขึ้นจะเป็นคนดีไหมไม่มีโอกาสได้เลี้ยงเขาอย่างดีไม่มีการอบรมอย่างดีเพราะไม่ได้ใกล้ชิดเขาจะเป็นเด็กที่แบบเกเรไหมเรื่องผู้ชายจะเกี่ยวพันไหมอะไรหนูคิดมากแต่ก็ตอนนี้ยิ่งโตอยู่ม.4 แล้วค่ะก็ เรื่องผู้ชายอะเป็นห่วงเขาค่ะก็เลยขอให้เรื่องที่เป็นห่วงเนี้ยอยู่กับหลานพออย่ามาอยู่กับลูกเลยเป็นห่วง แต่นี่เขาอยากมีลูกเขามีวิธีการหาลูกคือ
จะไปรับเด็กที่อยู่ในกรมประชาสงเคราะห์เป็นลูกเด็กฝรั่งอะไรเงี้ยมาเลี้ยง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ฮะเพราะว่า เขาบอกว่าทำบุญกับคนได้บุญเยอะกว่าก็เราก็รับเขามาเลี้ยง
นั่นแหละค่ะ
ใช่
จะบอกว่า จุดประสงค์จากที่ผู้อยากมีลูกคืออยากมีลูกฝรั่งคืออยากให้ลูกเรียกคำว่า daddy จะดี ลูกจะดีไม่ดีก็เรียก daddy mommy แค่นี้
ไม่เขามันอยู่ที่เราเลี้ยงภาษาอังกฤษด้วยครับกับภาษาไทยครับ
แล้วก็ภาษาอีสานด้วย
ใช่ฮะเพราะว่า
ได้มองหรือยังว่าจะเป็นน้อง
ยังช่วงนี้ยังไม่มีเวลาตรงจุดนี้เลยฮะผมเชื่อว่าคนที่เขาเป็นเด็กเขามันอยู่ที่คนเลี้ยงนะฮะมันไม่อยู่ที่พ่อแม่เขาอย่างสมมติยกตัวอย่างโอซามาบินลาเดนลูกเขาก็ไม่ได้เป็นโจรใช่ไหมฮะคนมันจะดีมันอยู่ที่ตัวเขาครับ
แต่งแล้วค่อยทำเรื่องหรือว่าอาจจะทำเรื่องก่อนแต่ง
ช่วงนี้ยังไม่ได้คิดตรงนี้แต่คิดว่าจะ
คือหนูเชื่อเลยว่า หลังจากแต่งงานนะก็ต้องมีงานที่เราไอ้เรื่องลูกเรื่องอะไรเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องคุยกันเพราะว่า
ใช่
เราต้องให้เด็กหนึ่งคนมันมีชีวิตในครอบครัวเราเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าไอ้ความฝันมันมีอยากมีนั่นอยากมีนี่อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นแต่ถามว่าชีวิตจริงทำได้ไหมต้องเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องคิดเยอะพอสมควร
ตอนนี้ยังนอยกับคอมเมนต์ที่มันมากระทบกระเทือนจิตใจอยู่ไหมคะ
อ่ะ
ด้วยเป็นคนตุ๊กกี้เป็นคนจริงคำว่าคนจริงคือนี่คือชีวิตจริง ต่อให้ไอ้ตลกตลกโปกฮาในคือการทำงานหาเงิน แต่ว่าชีวิตจริงเป็นคนอย่างเงี้ยจะเน็ตเราจะโพสเราจะโทษใครไม่ได้จะโพสเรื่องนี้เราจะโพสเรื่องนั้นโทษให้เขาหรือว่าบอกเขาต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ได้หรอกแต่ว่า
ต้องเว้นเป็นกลางๆไว้เพราะว่าอารมณ์จริงๆก็ออกมาไม่ได้อยู่ดี
กลางไว้อะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่แต่ถามว่าไอ้ที่โพสเป็นคำพูดนั่นคือสุดแล้วบางทีด่าคือ ไอ้มีอยู่สองอย่างที่ทุกที่ปี๊ดมากๆในสมองนะคะอย่างที่หนึ่งคือลืมกำพืช ส่วนไหนคือลืมกำพืช สะพายกระเป๋าหลุยก็ลืมกำพืชก็มันตอนนั้นที่ไม่ได้พายเพราะไม่มีเงิน
อ่า
ตอนนี้มีเงินซื้อแล้วก็พอมีปุ๊บก็ลืมกำพืชสองคือ เวลาโพสรูปอาหารดีๆก็บอกลืมกำพืชแต่ทำไมไม่ย้อนกลับไปว่าก่อนจะโพสรูปนี้เคยโพสต้มตำมาแล้ว คือบางคน จ้องจะจับผิด จ้องจะจับผิดคือจะจับผิดอย่างนั้นจะจับผิดอย่างนี้คือพอ ไอสาเหตุเพราะบางคนถามว่าเพราะ
คนเฝ้า มันมาหลายรอบแล้วนะ
โอเคครับต่อครับผม
โอ้ยเสียวไส้ ก็ มีคนถามว่าทำไมต้องบล็อก ก็เลยอธิบายสาเหตุถ้าใครตามอินสตาแกรมของพี่จะรู้ว่าสาเหตุที่บล็อกคือหนึ่ง คุณ พูดไม่มีบวก
ไม่ พูดไม่ให้เกียรติ
คุณพูดไม่มีคุณลบอย่างเดียวบวกลบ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 พูดให้ลบอย่างเดียวสองคือเหมือนคุณตามเพื่อจะมาก๊อปรูปตุ๊กกี้ไปค้าขาย คือเชื่อไหมคะว่าหนูซื้ออะไรมาหรือว่าหนูโพสอะไรก็ตามหนูมีมูลค่า อย่างหนูโพสคอลลาเจน อันนี้หนูโพสเขาจ้างหนูจริงนะหนู อาจจะกินจริง หรืออาจจะไม่กินแต่ว่าหนูโพสเพื่อให้เกียรติเขาว่าเขาจ้างหนูแต่บางอันคือ เป็นตัวแทนขาย แล้วเอารูปหนูไปยืนยันว่าตุ๊กกี้กินจริง ซึ่งเราคุยกับเจ้าของเขาบอกว่า
ก็คือ แอบแฝงอ่ะแอบแฝง
เราคุยกับเจ้าของคนมาจ้างว่าพี่ รูปนี้จะโชว์ในอินสตาแกรมหนูเท่านั้นนะ เที่ยงคืนปุ๊บหนูลบนะ แล้วเราจะต่อรองกันพูดเรียบร้อยแต่ตัวแทนจำหน่ายของในเนี้ยเขาไปรับรูปเราไปก็เป็นเรื่องเป็นราวไปทีเนี้ย มันก็เป็นหลายอย่าง เรียบร้อยแล้วค่ะก็จ่ายเรียบร้อยแล้วก็จบไปแล้วก็จะบอกว่า ตอนนี้ก็พอเราทำเป็นตัวอย่างว่ามันมีเหตุมีมูลนะเพราะฉะนั้นเราจะเอารูปเราไปกับใครก็ตามต้องมีการขออนุญาตกันก่อนด้วยก็ป้องกันเนี่ยมีบล็อกมีอยู่สองอย่างแค่นั้นนะคะ
ใช่
เป็นคน ขนาดบล็อกก็ยัง630,000แล้วนะ ก็ไม่รู้นะคนคือจะบอกว่าคนรักตุ๊กกี้มีอยู่สองประเภท หนึ่ง ก้มหน้าก้มตารักตุ๊กกี้ทำอะไรแค่ออกมาไม่ได้พูดก็รักก็ชอบก็นี่คือคนรักตุ๊กกี้แบบนี้กับอีกอย่างหนึ่งคือรักเพราะตุ๊กกี้เป็นคนจริงใจ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คนสองประเภทนี้อยู่ในใจตุ๊กกี้พอถ้าคนอื่นรอบข้างมาด้วยอีกแง่มุมหนึ่งก็ไปรักคนอื่นเถอะ300 กว่าคน
นี่
300 กว่าคน
ของผมนี่ก็คือแบบประมาณว่าแบบ
ตอนนี้คือ
โดนตลอดคืออินสตาแกรมผมเนี่ยผมเน้นฮาฮาผมก็เขียนไว้ถ้าที่บล็อกเพราะว่าเขาไม่ให้เกียรติผมผมโพสเนี่ยผมต้องการให้คนมองโลกในแง่บวก แค่เห็นก็ยิ้มแล้วไม่ใช่จะมาแบบสมมติเราลงรูปมะม่วงมันก็มีคำพูดของคนแล้วจะลงทำไม อ้าว พื้นที่ส่วนตัวคุณมีสิทธิ์คิดออกความคิดเห็นผมก็มีสิทธิ์บล็อกถูกต้องไหมฮะแล้วก็จะมาบ่นด่าแล้วอย่างนู้นอย่างนี้เราผมบอกพอก่อน
บางอย่าง
พอก่อน
จะ เป็น ตั้งมือรับ มือปล่อยวางนี่ค่ะตั้งมือรับบล็อก
บล็อกครับ ก็คือสบายใจเพราะ
สบายใจเลย
คอมเมนต์ด่ากลับ
ไม่
ไม่
แต่มีฝรั่งก็ตะฟักแบบกลับแน่ จริงเยอะมากเห็นไหม
ฝรั่งเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ได้อะไรนะ popular คือ
เยอะมาก popular
เราก็อธิบายไม่ได้อ่ะ ฝรั่งเขาก็ไม่รู้อ่ะด้วยความรู้สึกว่าเขามีเสรีในการโพสต์ไง่
แต่ส่วนมากนะ ส วนมากที่ถูกบล็อกมีคนสองเพศก็มีคนอยู่สองวัย วัยที่หนึ่งคือรู้เยอะ รู้เยอะคือคำว่ารู้เยอะคือ
ใช้คำพูดปัดกระแส
ให้คำพูดโอ้ยรู้หมดแหละอย่ามาแอปตัวเองเมื่อก่อนมึงก็แดกส้มตำเมื่อก่อนมึงก็กินส้มตำอ่ะทุกวันนี้อยากจะเป็นสลัด บล็อกมีบล็อกทำไมไม่รู้เยอะแล้วก็บล็อกแล้วที่สองคือเด็กเล่น เด็กเล่นก็จะเป็นลักษณะแบบ นั่นเลยคิดบอกเด็กๆอ่ะเป็นเด็กแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆเด็กเกรียนหน่อยก็บล็อกไปแล้วแก้ปัญหา
หน่อยถือว่าเฉย
เฉยๆเฉยๆเจอว่ากระแสแบบนี้มาตลอด